ซ่อมเองสร้างเองช่างสามัญประจำบ้าน
สวัสดีครับผมปุ้ย Mr. Puy ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมานะครับทำโต๊ะไม้สักตัวนะครับไว้ใช้นะครับผมจะทำจากเศษไม้นะครับที่เหลือจากการสร้างบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นกองเศษไม้อยู่นี่นะครับก่อนที่จะไปดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับ
ครับผมขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะทำการนะครับ คัด เอาไม้ขนาดที่ต้องการนะครับจากกองไม้เก่านะครับผม
ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ไม้นะครับสำหรับทำขาโต๊ะนะครับแล้วก็ตัวโครงนะครับผมแล้วก็ไม้กระดานสำหรับทำหน้าโต๊ะเรียบร้อยนะครับก็ขั้นตอนต่อไปผมจะทำการนะครับปรับพื้นผิวนะครับของไม้นะครับผมให้ได้ขนาดตามต้องการนะครับผมเดี๋ยวมาดูการปรับพื้นผิวไม้กันครับผม
ครับผมสำหรับขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะใช้นะครับลูกหมูหรือว่าหินเจียนะครับผมใส่ใบกระดาษทรายนะครับ แล้วก็นำมาขัดผิวนะครับ ไม้นะครับเพื่อให้เรียบนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการตัดนะครับตัวโครงสร้างหน้าโต๊ะนะครับผม ด้วยนะครับวงเดือน จากนั้นก็นำมาขัดเหมือนเดิมครับ ขัดเสร็จนะครับผมก็จะมาตัดตัวไม้กระดานทำหน้าโต๊ะนะครับผม มีความยาวอยู่ที่ประมาณ 80 เซนนะครับ ตัดเสร็จผมก็นำมาขัดปรับผิวเหมือนกันครับผม
ครับผมตอนนี้นะครับผมก็ทำการเตรียมนะครับไม้นะครับเรียบร้อยนะครับขัดไม้นะครับตัดขนาดตามต้องการเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือขานะครับผม ขาโต๊ะนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโครงสร้างนะครับหน้าโต๊ะนะครับผมก็ แล้วก็เป็นตัว กระดานปูหน้าโต๊ะนะครับเรียบร้อยต่อไปจะเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันกับผมนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมจะทำการประกอบโครงสร้างหน้าโต๊ะก่อนนะครับผม
ในส่วนของการประกอบโครงสร้างหน้าโต๊ะนะครับผมก็จะใช้สกรูเกลียวปล่อย 3 นิ้วนะครับผมในการยึดนะครับโดยการเจาะแบบนี้นะครับแล้วก็ยึดเข้าไปเลยนะครับผมไม่ได้ตัด 45 นะครับ ต่อตรงเลยครับผม ในส่วนของขาโต๊ะนะครับ ผมก็ใช้สกรูเหมือนกันครับ ยึดแบบนี้ไปเลยนะครับผม ทั้ง4ขาเลยนะครับ ในส่วนของการปูหน้าโต๊ะนะครับ ผมก็จะใช้ตะปูนะครับ 2 นิ้วนะครับ ตอกนะครับ ยึดแผ่นไม้กระดานนะครับ ติดกับโครงสร้างหน้าโต๊ะนะครับ โดยการที่ผมก็จะเรียงไม้ไว้ด้านบนแบบนี้นะครับผม แล้วก็เฉลี่ยนะครับ เพราะว่าไม้จะขาดนิดนึงนะครับ เฉลี่ยให้เท่ากันนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็ทำการเก็บเล็กน้อยนะครับ โดยการขัดนะครับ พอดีนะครับ เมื่อประกอบเสร็จนะครับ ผมมาสังเกตดูว่าขานะครับ มันเกนิดนึงนะครับ ผมก็เลยทำไม้ค้ำนะครับ ขาทั้ง4ข้างนะครับ แบบนี้นะครับผม ครับมาถึงขั้นตอนการนะครับ ลงแลกเกอร์แล้วนะครับ ผมก็จะใช้แลกเกอร์นะครับ ทาไม้ธรรมดานี่แหละครับ ลงไปนะครับ ทาไปให้ทั่วนะครับผม ทั้งหน้าทั้งใต้โต๊ะนะครับผม แบบนี้ครับ
ครับผมตอนนี้นะครับผมก็ทำโต๊ะเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนี่นะครับ ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันครับ ตอนนี้ผมทาแลกเกอร์ไปแล้วแห้งแล้วนะครับ ผมก็ทา2รอบเลยนะครับ ผมด้วยแลกเกอร์ตัวนี้นะครับ ผมเป็นแลกเกอร์นะครับสำหรับทาไม้นะครับ ธรรมดาของเราเนี่ยแหละครับเนี่ยทาไป2รอบหมดไปขวดหนึ่งพอดีครับ นี่กับโต๊ะตัวหนึ่งนะครับ ขนาดหน้ากว้างนะครับ ของโต๊ะก็คือ80 คูณ 80 เซนนะครับผมสูงประมาณ40 เซนนะครับความสูงเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ ผมก็นี่ก็คือนะครับโต๊ะที่ทำจากเศษไม้ที่เหลือจากการสร้างบ้านนะครับ ผมก็ออกมาประมาณนี้นะครับผม นะครับ อาจจะดูไม่ค่อยสวยนะครับผมเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ เป็นการทำใช้เองนะครับ ดูนะครับนี่นะครับ ขาอาจจะมีเกบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ แข็งแรงนะครับเมื่อวานผมทดสอบโดยการขึ้นไปนั่งข้างบนนะครับตอกตะปู นะครับ ด้วยขนาดน้ำหนักตัวของผมประมาณ80 กิโลนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปนั่งข้างบนนะครับตอกตะปูอยู่ด้านบนนะครับผมตอกเนี่ยนะครับตะปูตามเนี่ยนะครับ ก็ ยังรับไหวนะครับขาไม่พังนะครับผม ถือว่าแข็งแรงนะครับ ครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่มีคำแนะนำหรือคำติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับหรือใครนะครับอยากให้ผมซ่อมอะไรหรือทำอะไรให้ดูเป็นแนวทางก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนกันครับถ้ามีโอกาสผมจะรีบทำคลิปมาแชร์ให้เร็วที่สุดนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับท่านที่รับชมผ่านทาง YouTube นะครับส่วนท่านที่รับชมผ่านทาง Facebook ก็ปุ่มกดติดตามอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ